เราไปเที่ยวน้ำตกอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะรอดไหมเนี่ย
เอาตอนนี้พร้อมแล้วรถทัวร์ออกแล้วนะครับไปเที่ยววังตะไคร้กันนะครับพร้อมไปไป
เดี๋ยวนึกนึกเนื้อเพลงก่อนครับลืมเนื้อเพลงครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อาจารย์ขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยครับ ลืมจริงนะ
มันขึ้นยังไงไหม
มันขึ้นยังไงนะแม่ อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเค
แม่ วันนี้ฉันสำคัญ
เน่
กับใจเธอหรือเปล่า ร้องไงตอนนั้นลืมแบบ เฮ้ยเดี๋ยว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 ลืมเนื้อครับ วันนี้ฉันจะต่อก็เหมือนก็ยังคิดถึงเขาทุกนาที รักที่ได้จากเขาเออมันก็แค่นี้อ่ะพี่เอ้ย
เออมันก็แค่นั้นเอง
แม่
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
แต่พอ แต่พอร้องเพลงสามชาติแล้วมันจำมันเร็วไหม
เอาแบบสามชาติเดิมๆ
เอออาจจะผมมาเพลงนี้เริ่มตายแล้วเนี่ย
เอ้ยฮะเฮ้เฮ้
อ้าวเปลี่ยนรูปแบบไปแล้ว
ฮะ
วันนี้ฉันสำคัญ กับใจเธอหรือเปล่า โอ้ย อันพี่พี่เบียร์เราดิ ผมไปไม่ถูกอ่ะ
ได้เนื้อก็ดีสิ
ไปไม่ถูกจริงขอไปแม่ขอ แม่ไม่น่าเลย
อ่า
น่าเรื่องอะไรพวกนั้นโอ้ย
แต่เมื่อกี้มีคนขอรักข้ามคลองมาหนึ่งร้อยบาท
เฮ้ยแม่เอางานนั้นแล้วกันนะแม่เนาะเออดึงแล้วกันนะเป็นไร
อ่ะ รักข้ามคลองหนึ่งร้อยบาท
โอ้ ฮะ
หนึ่งท่อนหนึ่งร้อยบาท
อ๋อเหรอ ท่อนเดียวเหรอครับ
ไม่รู้แล้วแต่เรา
อ๋อหนึ่งร้อยบาทก็ท่อนเดียวดิ่งกันนะ
อาจารย์ครับรักข้ามคลองให้หน่อยรักข้ามคลอง